พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครพนม ทางจังหวัดนครพนมมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพุทธคยามาประดิษฐานชั่วคราว ณ วัดพระธาตุศรีคูณ อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมค่ะ โดยนายวีระ ฤกษ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานอัญเชิญและก็ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนของพระอุรังคธาตุ ซึ่งก็อัญเชิญมาจากเมืองพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย โดยการประสานงานของสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน เพื่อเอามาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ณ วัดพระธาตุศรีคูณ อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนม โดยมีนายอิสรา โพเงิน นายอำเภอนาแก่ หัวหน้าส่วนราชการ และกะพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี ภายในงานก็มีการจัดพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติคนดีของแผ่นดิน และกะใบเชิดชูเกียรติทูตคุณธรรมให้แก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และกะสถาบันหลักของชาติ ตลอดจนผู้ที่มีผลงานโดดเด่นด้านคุณธรรม จริยธรรม และกะบำเพ็ญประโยชน์ และกะเป็นการส่งเสริมแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคม โดยทางจังหวัดนครพนมกะกำหนดเปิดให้ประชาชน และกะพุทธศาสนิกชนร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ฮอดวันที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 8 โมงฮอด 2 ทุ่ม อยู่ที่วัดพระธาตุศรีคูณ อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ